สมบัติที่มี เหลือกระเป๋าใบเดียวแค่นี้เหรอป้าเสียใจว่าทำไมลูกทำกับเราอย่างนี้
Drama Story เรื่องเศร้าเล่าสุด
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าอ้ออายุหกสิบเอ็ดปี ป้าจะมาเล่าเรื่องของป้าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นฟังนะคะ ชีวิตของป้าตั้งแต่เด็กๆ ครอบครัวป้ายากจนค่ะพ่อแม่ทำมีอาชีพทำนา ป้าก็ทำนาช่วยพ่อแม่ทำนา พอโตเป็นสาว ป้าก็ได้มาขายผักที่ตลาด ก็เป็นแม่ค้าขายลุ่มๆดอนๆเรื่อยมา จนกระทั่งป้ามาเจอสามี สามีป้าเป็นคนดีมาก ทำงานดีค่ะ เป็นวิศวกร แล้วก็เงินเดือนสูง หลังจากนั้นป้าก็ได้แต่งงาน แต่งงานกับสามี แล้วก็ได้ย้ายบ้าน ก็ใช้ชีวิตมีความสุขมากค่ะ ตอนนั้น เพราะว่าคือทุกอย่างพร้อมหมด ไม่ได้ขัดสนอะไร อยู่มาปีกว่า ป้าก็ตั้งท้อง คลอดออกมาเป็นลูกสาว ดีใจค่ะ คือเหมือนกับครอบครัวเราเติมเต็ม มีความสุข มีความสุขที่สุดเลย แต่มาคืนวันหนึ่ง เหมือนฟ้าผ่าออกมากลางใจ สามีของป้าต่อสู้กับผู้ร้าย แล้วก็ถูกผู้ร้ายยิงตาย ป้าตกตกใจมาก ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก เหมือนจะล้มทั้งยืน เสียใจมาก และต่อไปนี้ชีวิตป้าจะทำยังไง จะอยู่ยังไง ในเมื่อลูกยังเล็กอยู่ ก็ภาวนาว่าขอให้เป็นเป็นแค่ความฝัน ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริง ตอนนั้นแขนขาป้าอ่อนแรงทำอะไรไม่ถูก เสร็จแล้วจัดงานศพของสามี หลังจากจัดงานศพเสร็จ ป้าก็ไม่ได้มีพ่อแม่ พ่อแม่เสียชีวิตหมด พ่อแม่สามีก็เสียชีวิตหมด ป้าก็อยู่ตามลำพังกับลูกเล็ก ก็เลี้ยงกันมา แต่ตอนหลังป้าก็ได้ไปทำขนมขายที่ตลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ขายไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นค่าขนมค่าเทอมลูก ก็ต่อชีวิตต่อสู้ชีวิตกันมา พอเลี้ยงลูก ลูกเริ่มเป็นวัยรุ่น นิสัยลูกก็เอาแต่ใจตัวเอง แม่พูดอะไรไม่ยอมเชื่อฟัง บอกให้มาช่วยแม่ขายของที่ตลาด ลูกก็บอกว่า อายเพื่อน อายเพื่อนที่แม่เป็นแม่ค้า ไม่ยอม พอพูดอะไรก็เอาแต่ใจตัวเอง พอเขาอายุสิบหก ก็หนีตามแฟนตามผู้ชายไป ป้าเจ็บสุดๆ มันเจ็บที่ตรงนี้ ทำไมชีวิตป้าเลี้ยงลูกมา มันไม่ มันไม่ได้ดังใจ ป้าอุตส่าห์ พยายาม อบรมบ่มนิสัยอย่างที่พ่อเขาหวังไว้ ว่ายังไงลูกเราก็ หวังเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ยามแก่ แต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ป้าก็ไปเสาะหาตามลูกที่ต่างๆ ตามบ้านเพื่อนก็ไม่เจอ แล้วเขาก็ไม่เคยติดต่อมาหาป้าอีกเลย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ป้าเสียใจที่สุด มันเป็นเวรกรรมอะไร ป้าก็อยู่คนเดียวตามลำพังก็ขายของไป จนกระทั่ง สิบหกปีต่อมา ป้าก็ยังขายของอยู่ แล้วมีแม่ค้าลอตเตอรี่คนหนึ่งก็เดินผ่านร้านป้า เหมือนอยากกินขนม มองแล้วมองอีก แล้วเห็นก็กลืนน้ำลายแบบเหมือนอยากกิน ป้าก็เลยบอกว่า หยิบไปเลยลูก อยากกินอะไรหยิบไปเลย ป้าให้ไม่คิดตังค์หรอก หยิบไปเลย อยากกินอะไร เขาก็ ฉุกคิดอยู่แป๊บหนึ่ง เขาเขาเดินมาถามป้าว่าป้าเป็นเป็นคนใจดีนะ วันนี้หนูขายของไม่ดีเลย งวดนี้หนูขายไม่ได้ ไม่มีเงินสดติดตัวเลย ก็เลยให้ลอตเตอรี่ป้ามาสามใบ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่ออีก เพราะป้าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง มันเหมือนโชคเข้าข้างป้า ป้าดีใจสุดๆเลย เสร็จแล้ว เพื่อนที่ตลาดอะไรก็มาร่วมแสดงความยินดี วันนั้นก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ป้าได้ออกทีวี หนึ่งในนั้นลูกสาวป้าก็ได้ดูทีวีด้วย พอรุ่งเช้า ป้าก็เตรียมตัว เพื่อที่จะไปขึ้นเงิน สิบแปดล้าน ที่กองสลาก พอเดินลงมาเห็นลูกสาวเดินมา พร้อมพวงมาลัยดอกมะลิ หนึ่งพวง มากราบที่เท้าป้า บอกแม่ หนูขอโทษ ตอนนั้นหนู เป็น วัยรุ่นอายุยังน้อยหนูยังคิดไม่เป็น หนูขอโทษที่ทำให้แม่เสียใจ แต่วันนี้หนูจะมาแสดงความยินดีกับแม่ ที่แม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เจอลูกมาสิบหกปีแล้วอะ เขาก็มาพร้อมสามีเขา มีลูกสองคน หลานชายคนโตสิบขวบคนเล็กสี่ขวบ กำลังน่ารักน่ารักมาก ก็เลยพูดกับลูกว่า ต่อไปเนี่ยลูกไม่ต้องหนีแม่ไปไหนแล้วนะแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้สิบแปดล้านเนี่ยสามใบเดี๋ยวเรามาอยู่พร้อมกันครอบครัวเราก็จะไม่แตกแยก พร้อมที่ว่าเรามีลูกมีหลานพร้อม ป้าก็คิดว่า โชคดีแล้วลูกก็มาหา แล้วเราก็มีเงินใช้ไปจนตาย แล้วหลังจากนั้น ป้าก็ชวนลูก ไปด้วย ไปขึ้นเงิน แล้วก็ไปทำธุรกรรมที่แบงก์เพราะป้าเองเรื่องเอกสารป้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็ให้ลูกสาวเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด เสร็จแล้วป้าก็เลยบอกทาง ธนาคารว่า ถอนเงินออกมาสองล้านเพื่อให้ลูก ไปต่อทุนลงทุนทำ ธุรกิจ เพื่อสร้างครอบครัวต่อ ลูกได้ยินโผกอดแม่ร้องไห้ดีใจ แม่ก็ดีใจ ดีใจที่สุด ลูกก็จัดการทำเรื่อง ฝากเงินฝากอะไรแล้วก็บอกว่าจะถอนเงินให้แม่ใช้เดือนละหมื่น เราหลังจากนั้นเสร็จจากแบงค์เราก็พากันไปทานข้าวกันวันนั้นรู้สึกอบอุ่นดีใจมาก ทานข้าวกันแบบอร่อยอร่อยแบบดีใจ มีลูกหลานอยู่ครบ เงินทองก็มีแล้วคงไม่มีอะไรกังวลอีกต่อไป จากนี้ชีวิตเราคงมีความสุข หลังจากนั้น ลูกสาวก็มาพูดว่า แม่ ไปซื้อบ้านเถอะ ตอนนี้แม่เป็นเศรษฐีแล้วนะเขาก็เย้าแม่ว่า ตอนนี้แม่มีเงินแล้วไปซื้อบ้านไปดูบ้าน บ้านหลังนี้ก็ห้าล้านบาท แม่ก็เห็นดีเห็นชอบแล้วก็ตามใจลูกสาวบอกเอาซื้อก็ซื้อเพราะตอนนี้แม่ก็มีตังค์ ก็ มันก็แน่นอนเนี่ยก็ต้องซื้อเงินสด หลังจากนั้นมา เราก็อยู่แบบมีความสุขอะ ลูกก็ ถอนเงินมาให้แม่ใช้เดือนละหมื่นใช้จ่ายในครอบครัว หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งปี ป้าก็อยากจะเอาสมุดไปปรับ ว่าเออเราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่หลังจากถูกรางวัลแล้ว พอไปถึงธนาคารเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ป้าเงินป้าเหลือห้าพันกว่าบาทเองนะบอกเป็นไปได้ไง หนูดูใหม่ซิดูผิดหรือเปล่าป้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเงินป้ามีสิบกว่าล้านนะในนั้นน่ะ ป้าให้ลูกสาวไปสองล้านซื้อบ้านไปห้าล้านแล้วป้าได้ใช้เดือนละหมื่นเองมันจะเหลือห้าพันกว่าบาทได้ยังไง เจ้าหน้าที่ก็เลยพาป้าไปดู ไปคุยว่าการเดินบัญชีของป้า มัน คือตอนนั้นลูกสาวอ่ะ เขาไปทำ เอ ที เอ็ม ไว้ แล้วก็ใส่รหัสส่วนตัวของเขา ก็ไปแอบทำแอปไว้ซึ่งป้าไม่รู้เพราะว่าเขาให้สมุดบัญชีป้าไว้เท่านั้นเอง ป้าก็ไม่รู้เรื่องป้าตกใจแบบ ทั้งโกรธทั้งอะไรแต่ว่าป้าก็ใจเย็น ใจเย็นว่าลูก ทำไมถึงทำอย่างนี้ พอเสร็จป้าก็เลยไปหาลูกที่บ้าน พูดกับลูกด้วยความใจเย็นไม่ได้ใช้อารมณ์พูดกับลูกดีๆว่า ลูก โอนเงินออกจากบัญชีแม่ ทำไมไม่บอกแม่สักคำทำไมไม่ปรึกษาแม่สักคำ ลูกเอาเงินแม่ไปทำอะไร เขาก็บอกว่าเขาไปทำธุรกิจ สิ้นเดือนเขาจะคืนให้ แม่ก็คิดในใจว่าลูกคงไม่โกงเรา แล้วป้าก็เลย บอกว่า ถ้างั้นแม่ขอเงินเข้าบัญชีห้าหมื่นนะ ขอติดตัว แม่อยากมีเงินติดตัวห้าหมื่น ลูกก็ทำท่าหงุดหงิดใส่แม่ แบบเห็นได้ชัดว่าเขาทำท่าทางหงุดหงิดตอนนั้นแม่ใจไม่ดีละ ใจไม่ดีแล้วขอห้าหมื่นเนี่ยกับเงินสิบกว่าล้านเนี่ยมันมันจะไม่ได้ใช่เหรอ ลูกก็เลยบอกว่าแม่กลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวหนูเอาตังค์ไปให้ เสร็จแล้วก็ไปถึงบ้าน ก็รอ สามวันต่อมา ก็มีรถมากดกิ่งหน้าบ้าน ป้าก็เดินออกไป บอกว่า มาบ้านผิดหรือเปล่าคะป้าไม่ได้สั่งของ เขาก็บอกไม่ผิดค่ะ บ้านนี้บ้านแก้วใช่ไหมป้าเป็นแม่ของแก้วหรือเปล่าก็บอกว่าถ้างั้นลูกมาถูกแล้วแหละ บอกใช่ป้าเป็นแม่ของแก้วบ้านหลังนี้แก้วก็ขายให้หนูแล้วนะเขาพูดอย่างเงี้ยเสียงดังโอ้โหป้าแทบหลงตั้งยืนเลยแบบ ไม่นึกไม่ฝัน ก็บอกว่า แล้วแก้วจะขายให้หนูได้ยังไงก็ในเมื่อบัญชีในเมื่อ ชื่อบ้านมันเป็นชื่อของป้าป้าไม่ได้เซ็นยินยอมอ่ะ แล้วแก้วจะเอาบ้านป้าไปขายได้ยังไง ก็บอกว่าป้าเข้าใจผิดแล้ว ก็บอกว่า บ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของแก้ว ไม่ใช่ชื่อของป้า ซึ่งป้าก็ยืนมองบ้านหลังเดียวที่มีอยู่ ก็เข้าใจผิดว่ามันเป็นบ้านของป้า ตลอดมา ทำไมลูกถึงทำกับเราได้อย่างนี้ และหลังจากนั้นเขาก็เดินชนป้าเกือบหงายท้อง แล้วก็ มีเสียงลอยมาบอกว่า เขาโยนกระเป๋าเดินทางออกมา สมบัติของป้าเหลือแค่นี้นะ ของในบ้านน่ะ แก้วขายให้หนูหมดแล้ว ซึ่งแบบ ป้าเสียใจว่าทำไมลูกทำกับเราอย่างนี้ สมบัติที่มี เหลือกระเป๋าใบเดียวแค่นี้เหรอ ป้าก็เลยโทรไปหาลูก พอโทรไปแล้วก็หลานเนี่ยมันก็ไปกด กดโทรศัพท์ป้าก็พยายามจะพูด แต่ได้ยินเสียงลูกสาวลูกเขย ร้องเพลงอย่างมีความสุข แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปแย่งโทรศัพท์ จากหลานแล้วก็กดทิ้งไปเลยแล้วก็ ไม่ได้เจอกันเลย แล้วแม่ เหลือเงินแค่ไม่ถึง หกพัน บาทอะแล้วจะอยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไง ก็เคยคิดบ้างไหม ตัวเองก็ไปงานปาร์ตี้ร้องเพลงยังมีความสุขเคยคิดถึงแม่แก่ๆคนนี้บ้างไหม เราคิดว่าชีวิตบั้นปลายเราคงจะดีขึ้น คงจะมีความสุข แต่ไม่เลยแล้วต่อจากนี้จะให้แม่เชื่อใจใครได้อีก แม้แต่ลูกเราเอง ก็ยังทำกับเราได้อย่างลงคอ ป้าก็ไม่รู้ ว่าป้าจะอยู่ต่อไปยังไงจะใช้ชีวิตยังไงเพราะตอนนี้ป้าก็แก่มากแล้ว มืดแปดด้าน คิดอะไรไม่ออก ได้แต่ภาวนา ว่าอย่าให้มันเป็นเรื่องจริง แต่มันก็เป็นจริง